อุ้ย มันยิงไฟมา มันยิงไฟมา บุบโดนปะ ไม่โดนวะ เฮ้ยมันเปิดประตูอ่ะ เหมือนจะเอาอะไรมาไล่อยู่นะ มันเปิดประตูหน้า
เพราะว่าหนูยิงมันโดนด้วย
มา
หมามายัง
อย่าง มาแล้ว
มันไล่ทหารผมอยู่อ่ะ
มันไล่ชนะ
อืม
<laughs>
ไล่เก่งไอสัตว์ อืม หมันแม่ง จะเขียนถึงแล้วไม่สนแล้ว
อะไรมากลาง มากลางมากลางมาหัวมา
ถึงยัง
สองชุด
ใกล้จะถึงแล้วมั้งเขียนอะ โอ้โห กว่าจะยิงเปิดประตูบีได้ เหมือนทหารจะไม่พอเข็นแล้วนะ ทหารผมอะ ไม่พอละ ขยัน ขยัน เดี๋ยวเดี๋ยวมึง กูหมันมึงละ เฮ้ย ช่วยยิงประตูซ้ายหน่อย
หนูยิงห่างมันเด็กมัน
กูยิงโดนมั่งไหมวะน่ะ
เฮ้ยดูถูกได้ไง
ไม่ใช่พี่เนี่ยยิงโดนประตูมั้งไหมวะน่ะ
The left siege tower is advancing.
มองไม่เห็นเว้ย
หนูอยู่คนละมุมเลย เอามุมเดียวกันนี่แหละแต่ปืนน่าจะไม่ถึงหรือเปล่า อ๋อปืน เอาปืนไม่ถึงจริง
ครึ่งแล้วเว้ย
Long sleep with Dutchy glory.
ใครหัวเราะอะไรวะ
อืม
เมียกู
อ๋อ
เออบีพี่ถามหน่อยดิไอตัวขยายสัญญาณอินเทอร์เน็ตเหี้ยอะไรเนี่ย
The left
เออ
เมด อะไรเนี่ย
siege tower has reached the
เออ
มันช่วยไหม
ก็ ก็ช่วย ช่วยให้สัญญาณมันตรงไหนอัพจุดอัพสัญญาณก็เอาไป แต่ความเร็วเน็ตก็ drop ลงนะ ไม่ได้เออ
อ๋อเธอ ไอบีมบอกว่ามันแค่ช่วยให้มุมที่อัพสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่แต่ความเร็วอินเทอร์เน็ตจะ drop ลง
ใช่ มันไม่มีทางหรอกที่จะแบบขยายแล้วความเร็วเน็ตไม่มี drop มันเหมือนเหมือนสัญญาณอะที่แบบมันจะต้อง drop อยู่แล้ว
มันถอดออกเลย
ไม่ได้ช่วยให้เน็ตแรงขึ้นนะ
บ้าน
มันแค่เพิ่มให้สัญญาณมันเข้มขึ้นเฉยๆเออ
อ่าเข้าใจ แต่หมายถึงว่าบ้านบ้านพี่มันไม่ได้อัพขนาดนั้น
อ๋อโอเค เฮ้ยประตูแตกแล้วเราเราเอาเฮ้ยไปไหนกันหมดแล้ววะ ไม่เข้าไม่เข้านี่กันเหรอ
นี่ไงกูโดนไล่กำลังอยู่บนกำแพงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมเพิ่งยิงมันแตก
อันนี้พอนะมันจะพอละ
เฮ้ยกูโดนอะไรวะ
ยังไงด้านหลังนี่ไง
อะไรนะเลมอนพูดอะไรว่าอะไรนะ
หนูบอกว่าตานี้หนูพอแล้ว
ไม่มัน
เฮ้ยเนี่ยทำไมเราเลิกเร็วอะ
โอ้ย ไปหาแบบเอาความรู้ใส่สมองก่อน
โอ้โห ดูซีรีส์อะนะ
ไม่หนูจะไปอ่านหนังสือวันพุธสอบ
อย่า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 
โอ้ยโอ้ยพี่
เฮ้ยมันเอาปลาหอกออกมาข้างนอกว่ะ
เล่นด้วยกันบุญแล้วนี่
อุ้ย โอ้รู้สึกแบบไอ้นี่เลยอะครับ
อะไร
ตายครับ จะแถมอีกตัวด้วยฮะเข้าบีแล้วฮะตายฮะ
เข้าบีแล้ว
มาดิ ยึดแล้วฮะ
เฮ้ยใครใครยิงใครยิงอ๋อเพื่อนเรา
ใครยิงอะไรวะ โธ่
ไปเอเลยพี่ต่อไป
ไปเออะไรยังยึดไม่ ไม่ได้เลย
อ๋อก็บอกไปไปซีเลยไปซีเลย
เออไปซีเลยไปขึ้นตามบันไดอะเลมอนมาขึ้นบันไดนี่บันไดแคบเนี่ยบันไดแคบขึ้นบันไดแคบพี่
ไปซีเลย
พยาบาลแล้วนี่
ได้แล้วพยาบาลได้แล้ว
อืม
We captured a point.
เราจะเล่นแบบกองโจรนะครับ เราจะแบบคิดเร็วทำเร็ว
ไปเลย
คิดเร็วทำเร็วอะ เรียบร้อยฮะคิดเร็วทำเร็วฮะใครก็ได้ขึ้นมาเลย มันเอาไม่อยู่หรอกมันเอาเราไม่อยู่มันเอาเราไม่อยู่ ตาย
เต็ม
หาเลย
มันเอาเราไม่อยู่แล้วบุบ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  คิดเร็วทำเร็วครับคิดเร็วทำเร็ว โอ้ยเราก็เอาม้าเราก็เอาม้ามันไม่อยู่เหมือนกัน
หน้าประตูพี่
<laughs> เราก็เอาม้ามันไม่อยู่เหมือนกัน ไอ้เหี้ยทหารผมตายหาหมดเลย สวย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 
ไม่ได้เลยเธอ
ตาย คิดเร็วทำเร็วคิดเร็วทำเร็ว มาดิสัตว์มาดิมาดิ มาดิกูรอเลยมา
ล้วน
เรียบร้อย วิ่งเข้าบ้านเลยไหมหรือไง
นั่นเลยนะ
<laughs> มันทิ้งเอแล้ว เอาโดนจีอีกอะเอาเอาโดนจีอีกอะเอา เสร็จกูเสร็จกู เสร็จกู
ไอจีมาก
เฮ้ยมันจีว่ะเพื่อนจีว่ะ
เพื่อนจังไรมาก
ไม่ได้นะเพื่อนทำงี้ไม่ได้นะ
ไล่คิว
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง
หาไม่เจอเลยเหรอ
ข้างล่างชิงหวูข้างล่างชิงหวู เออเออไม่ใช่ชิงหวูหอกยาวแปดเมตร
Our team has captured point A.
อืม
เหรอ
งานมันแบบ
เข้าจากสองจุดสี่เลยใช่ป่ะ
ตาย
แต่เครื่องเนี้ยยังต่อห้าอยู่นะ
ร้อย
อืม
เออเครื่องฉันยังต่อ ห้าจี อยู่เธอ
ซี ยึดบีเลยบีแล้วก็ซีเลย
สุดยอดว่ะทีมเรา
แต่ตอนเราไปเล่นมันทำไมไม่ค่อยได้เลย
เออว่ะ
เออเนี่ยแหละคือถ้าถ้ามันพร้อมใจแบบเข้ากันอย่างเงี้ยชนะ เหมือนแบบมองตาแล้วรู้ใจอะไรเงี้ย ใครมันสั่นอะไรวะ ไปครับไปครับทุกคนพร้อมฮะทุกคนพร้อมนะฮะ เกียมฮะเกียม
เอาไปแล้วเมื่อกี้ตายไปแล้ว
หมายถึงพวกมันใช่ไหม
มากูเลย
<laughs>
หนูโดนลูกสองยิง
จะบอกว่าไม่แชร์เข้าเครื่องนู้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอเบียร์มันไม่มันไม่มันไม่มีการแชร์ใช่ป่ะ
หมายถึงแชร์อะไร
ไอตัวเครื่องขยายอ่ะ
แชร์
ไม่ดึงความเร็วใช่ป่ะ
มันก็ถัวเฉลี่ยเฮียมันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สมสมมุติว่าเน็ตเน็ตบ้านเน็ตเน็ตบ้านเฮียวิ่งอยู่ วิ่งอยู่เท่าไหร่วะห้าร้อยอ่ะวิ่งอยู่ห้าร้อยสมมติ
อืม
อ่าสมมติเน็ตบ้านวิ่งอยู่ห้าร้อย ไอตัว ตัวเมดอ่ะ ทั้งคือทั้งบ้านจะวิ่งรวมห้าร้อยนึกออกปะมันไม่ได้วิ่ง
อ๋อ
เออ นั่นแหละมันก็เหมือนถัวถัว
เธอถอดไปเลย
ถัวถัวถัวเฉลี่ย
ไอบีหมด
อืม โอ้โหเฮียหน้าไม้โคตรโหดไอ้สัส โอ้ยเอาวะเอาสู้ๆลูกสู้ๆลูกเอาโอ้โหน่ารักมากลูก
เธอ
ไปนั่ง
เรียบร้อยเธอถอดอันไหนอ่ะ หลุดไปแล้ว
โอ้โหเอาเขาไม่อยู่จริงๆกุสามโก้
หลุด
เฮียใครว่าหน้าไม้ไม่เก่งนี่ตบปากเลยอะ บอกเลย ไอ้เฮียดูดูมันยิงดิ โอ้โห ไอ้เฮียเกิน
นี่ก็จุด
ช่วยหน่อยเลมอนมันวิ่งเข้ามาตัวหนึ่ง ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกอีโหน
มาแล้วเมื่อกี้หลุด
ไอ้นี่เขาล็อกส้นตีนกันนะ
โลโลโล
อ่า
แล้ววิ่งแบบ เออล้มเลย
บีมบอกว่ามันจะดึงดึงไป เพื่อที่จะให้ทางบ้านวิ่ง ความเร็วเท่าๆกัน
มันมันมันอาจจะไม่เท่าหรอกเฮียเพราะว่า mesh อ่ะมันจะไม่มันจะความเร็วยังไงก็วิ่งไม่เท่าเราเตอร์อยู่ดี
เออเข้าใจ
อืมมันก็จะวิ่งเต็มเต็ม speed ของ
แล้ววันเนี้ย ช่างที่มันมาทำอ่ะ
อืม
ก็บอกว่าถ้า speed test ผ่าน Wi-Fi
อืม
ยังไงก็จะมาไม่เต็ม
ไม่เต็มยังไงก็ไม่เต็มต้องแลนอะทางเดียวอะเต็ม
แต่ แต่ ของกูอ่ะดาวน์โหลดหนึ่งพัน
อืม
ใช่ป่ะอัพโหลดห้า